โธ่แม่กัลยา น้องบอกพี่ว่าจะกลับมา ปล่อยให้พี่พร่ำเพ้อพรรณนา เรื่องสองเราสามีภรรยา แต่ว่าตัวน้องก็คงบ่กลับมา ไอ้อ้วนคนดำตาตี่คนนั้นเป็นใครมาพรากเธอจากลาที่ทุ่มเทไปก็คิดว่าตัวจะฮัก แต่สุดท้ายก็เป็นได้แค่ที่พัก อยู่คนเดียวก็ได้หากบ่มีใครมาฮัก เหงาจัดเลยบักสัส I don't love maFuck
ให้เธอไปทั้งใจ เธอกลับกลายเป็นของคนอื่น หากว่ารักเรานั้นมันฝืน ฉันก็ยอมให้เขาชื่นชม โอ้ความรักแสนเศร้าเจ้าเอ๋ยมาวันนี้ไม่มีใครเลย มีแค่ฉันเหมือนเคย โอ้แม่สามเชยไปอยู่ไหน
ตอนนี้ผมมองจนตาจะปิด
ตอนนี
มีเธอคอยตามคอยติดแต่ว่าวันนี้ตัวเธอมาหายเรื่องเราเปลี่ยนไปไม่ปกติหรือว่าทั้งหมดตัวผมมันผิด
้
พี่ผมมาจากรังสิตตัวเธอก็เลยไม่เอาเพราะผมขี้เมาไม่ใช่บัณฑิตถ้าอยู่ด้วยกันก็คงจะดีเธอจากไปคงจะปีก็ผมมันคนละยำทำได้แค่ฟังอยู่ชลบุรีคิดถึงน้ำมนต์ที่ชนละทีและผมกำลังจะดีผมรักของผมมานานคนอยู่ที่กาญจนบุรี
พี่ก็มีหัวใจเธอมีบ้างไหมไม่ใช่ให้พี่ผิดไอจีกับไลน์แอบคุยกับใครไม่เคยยอมรับผิดไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาหลอกไม่ต้องมาลักไม่ต้องมาฟักคนลังสิตสาวกาญจนบุรีใจดับสนิทพี่ก็รู้อยู่แล้ววันนี้พี่หมดสิทธิ์เธอบอกไม่ชอบสลิมแต่ถ้ารวยป้าคงจะปลื้มปิ่มไม่สนกินแฟนใหม่เธอมันหน้าเหมือนหมูดูดฝิ่นไม่ต้องบรรยายมากก็พอจะได้กินถ้าล้านมากเดี๋ยวไอ้แนะนำมาให้อีก
ให้เธอไปทั้งใจ เธอกลับกลายเป็นของคนอื่น หากว่ารักเรานั้นมันฝืน ฉันก็ยอมให้เขาชื่นชม โอ้ความรักแสนเศร้าเจ้าเอ๋ยมาวันนี้ไม่มีใครเลย มีแค่ฉันเหมือนเคย โอ้แม่สามเชยไปอยู่ไหน ตอนนี้
Of my time, I surprised that it is time to settle it down and let go. Baby, I'm gone. I just brought it back and I feet the ground. Cause I'ma let you go. Cause I'ma let you go. Cause I'ma let you go. I'ma let you go ก็เพียงแค่เธอนะแค่บอกมา Girl you wanna one แค่เธอและฉันน่ะเป็นแค่มองตา I don't wanna see you and I'm almost got time. I don't wanna please you any old time. And if another time และเธอน่ะยังไม่พออีก Can I say let Mister Bobby I'ma cut it on free. Baby don't wanna fuck with me and I'm tough for me and any more she needs me and any more she bitch.
เจ็บมันเจ็บทั้งใจตอนเธ ไปเป็นของคนอื่น ยังคิดถึงอยู่ทุกคืน แม้เธอไม่หวนคืนกลับมา ให้ความรักเป็นดังสายลม และตัวผมเป็นเพียงอากาศ มันยังรักเธอมากๆ แต่วันนี้คงไม่อยากกลับไปอีกแล้ว เธอก็น่ารักดีในยามลาตรีเธอแม่งโคตรใช่รู้ตัวอีกทีหลงรักทั้งใจมาในวันนี้เธอทำผมคลาย